คำถามตอนสัมภาษณ์ใบเขียว Green Card นะคะ ใช่ไหมนะคะ เอ็มเพิ่งสัมภาษณ์ไปเมื่อต้นเดือนกรกฎาเมื่อกี้เองนะคะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการเคสของเอ็มนะคำถามก็จะหลักๆเลยคำถามอะของเคสเอ็มจะเจอแต่ในฟอร์ม I-485 ตัวเองไปอ่านไว้เลยนะ ที่เขาจะถามแบบที่เราตอบ yes yes no no อะไรอย่างเงี้ย ในฟอร์ม I-485 เยอะมากคำถามอะเอ็มจะเจอเยอะเลยเกือบ 10 เกือบ 10คำถาม ประมาณห้าห้าหกอะหกเจ็ดประมาณนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ก็คือประมาณแบบเราเคยเข้ามาอเมริกาไหม เราเคยก่ออาชญากรรมในอเมริกาหรือว่าอยู่ที่เราไหมอะไรอย่างเงี้ยคำถามที่เราตอบ yes yes no no อะเออในฟอร์ม I-485 ตัวเองไปอ่านไว้เลยนะคำถามตรงนั้นก็เตรียมไว้เลย เยอะเหมือนกันเอ็มเจอเยอะเหมือนกัน ส่วนถามเรื่องแฟน เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเอ็มอะเจอแค่สองคำถามตัวเอง เจอแค่แบบชื่อแฟน เออ ชื่อแฟนแล้วก็วันเกิดวันเดือนปีเกิดแค่นั้นเอง ไม่ถามอะไรเลย งงมากเหมือนกันคือเราก็อยากตอบนะเพราะว่ามันเป็นความจริงอย่างเงี้ย แต่นางถามตอบถามแค่สองคำถามนะคะ เกี่ยวกับแฟน นอกนั้นก็คือเกี่ยวกับในฟอร์ม I-485 ตัวเองไปอ่านไว้เลย แล้วก็มีอันนึงที่แบบถามว่าตอนปริญญาตรีจบปริญญาตรีที่ไทยตอนนั้นอะเรียนปริญญาตรีอะ2ปี หรือว่า 4 ปีนะคะ ตอนนั้นเอ็มเรียนปริญญาตรีน่าจะ 2 ปีก็เลยตอบไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาบางคำถามเขาจะไม่ให้แฟนช่วยนะ แฟนจะไม่สามารถช่วยเรา เราก็คือต้องถ้าเราไม่เข้าใจ เพราะว่าทุกอย่างอะภาษาอังกฤษหมดเลย ภาษาอังกฤษหมดเลยค่ะคำถามอะไร เราสามารถใช้ล่ามได้ หรือว่าถ้าเราแบบอยากให้เขาพูดช้าๆเงี้ยเราก็บอกเขาพูดช้าๆก็ได้ เพราะว่าคำถามแต่บางคำถามคือยาวมาก ยาวมากเออเราก็ให้เขาพูดช้าๆอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าสามารถใช้ล่ามหรือว่านำล่ามไปด้วยอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเห็นหลายคนก็ใช้ล่ามเหมือนกัน แต่บางคนก็ไม่ใช้ ถ้าเคสของเอ็มก็ไม่ได้ใช้ล่ามอะไรเลย แต่ก็คือบางคำถามมันยาวเงี้ย เอ็มก็จะบอกเขาว่า เออ พูดอีกครั้งหนึ่งหรือว่าช้าๆให้หน่อยอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยก็ได้ ให้ทบทวนอีกรอบหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้ผ่านไปด้วยดี ขอให้โชคดีนะ <laughs>